สาวบุรีรัมย์ในต่างแดนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ อ่า แปดโมงครึ่งนะคะ แปดโมงครึ่งเรากำลังเดินไป อ่า ที่ป้ายรถเมล์นะคะ ทำไมไปป้ายรถเมล์ เราจะไปหาหมอตรวจภายในนะคะ วันนี้เราจะไปตรวจภายใน ก็คือว่าปีนึงเราตรวจสองครั้งนะคะ ก็เมื่อเดือนธันวาเราตรวจไปแล้ว แล้วก็เดือน มิถุนาเราต้องมาตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เรากำลังจะไปรอรถเมล์วันนี้อากาศดีมากเลย เย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน เย็นสบายอากาศไม่ร้อน นี่นะคะ เราเห็นว่าเขียว เขียวดีนะ เขียวดี เขียวเหมือนเสื้อเลย <laughs> เสื้อก็เขียวนะคะ นี่เสื้อบุรีรัมย์นะคะ สาวบุรีรัมย์พาก็จะไปตรวจภายในนะคะ ก็จะไปตรวจทุกอย่างเลย แล้วก็เอ่อมันต้องไปเช็ค เอ่อ เช็คทุกอย่างอะไร เช็คว่า อ่า เราเป็นมะเร็งเต้านมไหม เราเป็นมะเร็ง เอ่อ ข้างล่างบนสินะ ปากมดลูกไหม <laughs> มะเร็งปากมดลูกไหม ก็คือว่าเขาจะ เขาจะ เอ่อ หนีบเอาเหยื่อเขาไปตรวจนะคะนะ เข้าแลบเนาะ ก็มันต้องทำทุกปีนะคะ เพราะว่าเราก็อายุจะเข้าเลขสี่แล้วนะคะ ก็ใครที่สามสิบห้าขึ้นก็ไปตรวจนะคะ เพราะว่ามันก็เวลาเป็นมามันก็อันตรายเนาะ มันก็รักษายากนะคะ ก็บ่รู้ว่าที่ไทยเขามีประกันสุขภาพให้ไหม เพราะว่าอันนี้คือว่ามันเป็น ประกันสุขภาพนะคะ ไปตรวจไม่เสียเงินนะคะ ก็จะเสียเฉพาะสมมุติเราได้ยา เราก็จะเสียเฉพาะค่ายาใบสั่งยามา แต่มันก็ประมาณบ่แพงดอกประมาณห้ายูโรหรือแล้วแต่ยาที่เขาได้ได้รับมาว่าเราเป็นอะไรนะคะ ก็ก็แล้วแต่ยานะคะ แล้วแต่ยาเด้อค่ะเด้อ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย